สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับ เกม Minecraft นั่นเอง วันนี้เราจะมา เอ้ยเราวันนี้เรามันเป็นเกมใหม่เลยนะครับผม ไม่ได้เกมใหม่แบบ เพิ่งอัปเดตมานะครับผม ไม่ได้เกมใหม่แบบเพิ่งโหลดมาอะไรประมาณนี้นะครับผมจะ ความจริงมันมีมาตั้งแต่ยุคเก้าสิบแล้วครับเก้าสิบ ไป เดี๋ยวขอตัดตรงนี้ก่อน มันไม่พอ ไม่พอก็ต้องไม่พอก็ต้องทำแบบนี้ครับ ไม่พอต้องคราฟครับผม ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ได้ทำมัน นี่เอาไม้มาเสร็จแล้วเราก็คราฟ ได้หกสิบ ได้ยี่สิบหกนะครับผมหกสิบ ถ้าได้เท่าไหร่เท่านั้นนะครับผม ผมจะต่อเติมบ้านนั่นเองวันนี้ อันนี้คือ part หนึ่งนะครับผม part หนึ่งเลยนะครับผมหมาดๆเลยนะครับผม จึ๊บ เฮ้ยเดี๋ยว เจะ กดผิด เปลืองไม้ไหมเนี่ย เปลืองเปลืองเปลืองขวานด้วยครับ เรานี่เรา เดี๋ยวถ้าว่างๆผมจะมาต่อเติมหลังคานะครับผม แต่ตรงนี้ต่อเติมวันนี้ไปก่อน เอ้า ทำไมตรงนี้ไม่ได้อ่ะ โอเคได้แล้วครับ ชิปเราจะปิดอย่างนี้นะครับผม โอเค ปิดไปเลย โอเค ตอนนี้มันแจก skin นะครับผมนี่เป็น skin นี่พ่อหนุ่ม พ่อหนุ่มนักรบนะครับผมพ่อหนุ่มนักรบ ชิปแล้วก็เอากระดูกตี กระดูกแบบได้จากไหน อ๋อ กระดูกได้มาจากสเกลครับ skeleton เอา บ้านถูกฝังด้วยไม้ นี่เราต่อเติมมาแล้ว โอเค สิ่งที่เราขัดแคลนที่สุดนั่นก็คือ copper เฮ้ยท่านผู้ชมเห็นฐานตรงนู้นไหมครับ มันต้องเป็นของผมเดี๋ยวผมกลับไปครับ จอบก่อนสวัสดีเจ้าหมูฉันไม่ฆ่าแกหรอก โอเค ก็ แบตผมจำกัดนะครับผมผมก็เลยต้องรีบปิดคลิปนะผม แบตผมตอนนี้ประมาณยี่สิบเอ็ด และที่ผมไม่ใช้แอปแคทเกมของ อันนี้เพราะว่า Minecraft มันใช้ Minecraft เขาเรียกว่าอะไรนะครับ เพราะว่า Minecraft มันมีไอ้วงนี้อยู่แล้วนะครับผมก็เพิ่งรู้ตอนนี้ว่า ผมมีตัวแอดอยู่แล้วนะครับผมแต่ที่ผมไม่ใช้เพราะว่า เนี่ยครับ ไม่รู้ครับ คำตอบเพิ่มไม่รู้ก็ใช้ไปก่อนนะครับผม กลัวน้อยใจ กลัวแอดแค่เกมน้อยใจ ติดติด โอเค ตอนนี้เรามีนี่ที่จูงสามารถจูงสัตว์มาได้นะครับผมจูงม้า ใส่จูงนะครับผมเป็นใส่จูง เอ้ยอยู่ไหนนะจะที่จูงได้ แกนี่มันของฉัน นี่มันของฉัน แย่ง <laughs> แย่งมาแย่งแบบนี้ได้เลยนะครับผม มานี่ เอาติดติดติดฉันไม่ได้จะพานายลงไปฉันจะพานายขึ้น นายอย่าลงไป เรานี่แหละจะลงไปโอเคครับ เราจะพาหมาเข้าไปในบ้านจะพาหมาเข้าไปในบ้าน มานี่เจ้าหมา เอ้าเจ้าหมาไม่มา เอาเอาเชือกออกแป๊บโอเคเอาเชือกออกแล้ว ช่างหายนะครับผมต้องเอาเชือกออก อ๋อมันจะหล่นที่ตัวสัตว์ลืมไป ห้ามจำเบอร์นะครับผมเบลอ โอเคผมขอ ผมขอกินเนื้อก่อน นั่นงำ โอเค มันโลบอกครับ โอเคถ้าเราถ้าหลอดอาหารเต็มแปลว่าเราจะ นี่หัวใจเราจะเพิ่มขึ้นนะครับผม นี่เราต้องอยู่นิ่งๆหลอดอาหารมันถึงจะไม่หมดเพราะว่า หลอดอาหารมันคือแรงของเรานะครับผม คือถ้าหลอดอาหารอันนี้หมดเนี่ยแปลว่าเลือดเราจะลดเทเลยนะครับผมตรงกันข้ามเลยนะครับผม ไม่ใช่แบบ หมด หมดหลอดอาหารไปอันนึงแล้วเลือดจะลดนะครับผมไม่ไม่ใช่นะครับผมคือมันมีเวลาให้เราอยู่ถ้าหลอดอาหารเราหมดปุ๊บ เรียบร้อยครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายบ๊ายบ๊ายบายเลย นี่เลือดผมเพิ่มอยู่ครับ เราให้เลือดเพิ่มไปก่อนครับ นี่ครับผม อ่าฮะฉันจะเอาถ่านถ่านข้าถ่านข้า โอเค เราต้องขึ้นไปเพื่อเอาถ่านนะครับผมซึ่งเขาใน Minecraft ส่วนใหญ่นี่ มันจะ ขึ้นยากนะครับผมต้องขุดตลอดเวลาเพราะว่ามัน เราสามารถกระโดดข้ามบล็อกได้แค่บล็อกเดียวนะครับผม คือกระโดดไปมันบล็อกได้แค่บล็อกเดียว ถ้าสองบล็อกนี่คือไม่ได้เลยนะครับผม นี่นี่สองบล็อกไม่ได้นะครับผมนี่ สองบล็อกคือจะไม่ได้แต่ต้องเป็น Minecraft นารูโตะก่อนครับ Minecraft นินจา Minecraft นินจาจะกระโดดได้สองบล็อกนะครับผมคือจะกระโดดเสริมได้ พชุบพชุบเฮีย ก็อย่าลืมไปติดตามช่อง เค เค เอ็น เค เค เอ็น Gamer ด้วยนะครับผม แล้วก็ชื่อช่องอะไรนะครับ เค เค เอ็น My Love เออนั่นแหละ อันนั้นนะครับผมอย่าลืมด้วยนะครับผม โฆษณาแล้ว ไม่ได้โฆษณาหรอกครับ ช่องแม่ผม เป็นช่องที่จะเกี่ยวกับศิลปะนะครับผม เดี๋ยว เดี๋ยวหายไปไหนแล้ว เอาเริ่มมืดแล้ว สวยแล้วไง อ๋ออยู่นู่น ผมได้ธนูมาจากไหนรู้ไหมครับ ได้ธนูมาจาก skeleton ยับ skeleton ยับ นี่ โอ้โห มันจะมืดอยู่แล้ว มันจะมืดอยู่แล้ว ต้องกลับบ้านเร็วๆ เดี๋ยวโดนแม่ดุ ไม่ใช่เวลาที่เราจะมาหาทองจริง อ๋อจะหน้าจอมนุษย์ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ ขอปรับ หน้าจอก่อน หน้าจอ ชึบ ปรับให้สว่างสุดเลย เพราะว่ามันมืดอยู่ โอเค ผมก็จะทำสั้นๆหน่อยนะครับ เพราะว่าแบตผมน้อยอะครับผม โอเค อีก อีกหนึ่งนาทีแล้วกันครับ ใกล้หนึ่งนาทีแล้วเนี่ย เจ็ดนาทีแล้วตอนนี้ แค่มาเจ็ดนาที พอเคสครบแปดนาทีปุ๊บผมจะวางเลยนะครับผม ใกล้แล้ว ก่อนที่จบคลิปขอดูดวงจันทร์หน่อยเถิด ชึบยองด้วยยองด้วย ก็ไม่ต้องสงสัยนะครับ ผมว่าทำไมของผมเป็นแบบนี้เมื่อกี้ผมตายไปนะครับผมตาย ผมก็เลยต้องนอนเพื่อให้มันเช้าโอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับ Minecraft พับพัดหนึ่งนะครับผม โอเค ขอเก็บกระดูกก่อน เก็บเก็บโอเค ไปเลย ไปแล้วครับ บ๊ายบาย ไปเลยครับ โอเค ไปจริงเถอะ โอเค ก็ผมลืมบอกไปอย่างนั้นกดกระดิ่งด้วยนะครับผม จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม โอเค ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย